นี่ครับตอนนี้ แกงไก่ใส่หยวกกล้วยป่าเรานะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สีสันน่าทานมากนะครับ วิธีทำก็ง่าย ๆเลยนะครับ เราไปดูแล้วก็รับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการ แกงไก่ใส่หยวกนะครับ หรือแกงหยวกนะครับ ใส่ไก่นะครับ แต่ว่าหยวกที่ผมจะเอามาแกงครับก็คือจะเป็นหยวกแบบนี้นะครับ ที่ขึ้นตามภูเขานะครับ เป็นต้นกล้วยป่าครับที่ ลำต้นเขานะครับจะไม่สูงนะครับ เราก็จะขุดเอานะครับ จากใต้ดินนะครับขึ้นมานะครับ เพราะว่า ลำต้นเขาจะไม่สูงนะครับถ้ากล้วยป่าแบบนี้นะครับ เป็นกล้วยประดับนะครับ แต่ว่าที่ผมปลูกไว้ครับก็คือปลูกไว้ กินหยวกครับ กินต้นนะครับ นี่ครับ ก็จะมีเบี้ยเล็กๆเต็มเลยครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการขุดนะครับ ขุดออกมาเพื่อที่จะเอามาแกงนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการขุดมาแล้วนะครับ ก็ได้มาลักษณะนี้นะครับ อ่อนมากนะครับ จากนี้ไปเราก็จะไปหั่นเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราหั่นนะครับเราก็แช่น้ำไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาดำนะครับ ก็เห็นว่าสีของหยวกเรานะครับ ก็ขาวนะครับ ข้อดีของการเอา หยวกกล้วยป่ามาแกงครับ ก็คือ เขาจะไม่มีใยนะครับ ถ้าเป็น ต้นกล้วยบ้านเรานะครับใยก็จะเยอะนะครับ อันนี้เราคือไม่ต้องเอาใยออกเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีใยนะครับ แล้วก็ความอ่อนนุ่มนะครับ เขาจะนุ่มมากกว่านะครับสำหรับ หยวกกล้วยป่านะครับ กล้วยป่าครับก็เราก็จะกินผลเขาไม่ได้นะครับ เพราะมันจะมีรสฝาดแล้วก็เมล็ดเยอะมากๆนะครับ คือเอาไว้ประดับนะครับ ตามบ้านตามสำนักงานนะครับ กล้วยชนิดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการแกงกันเลยนะครับ นะครับ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ผมก็จะใส่กะทินะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าใครไม่ชอบกะทินะครับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่ครับ หลังจากที่น้ำกะทิเรานะครับ ร้อนนะครับ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ ครับเราก็จะผัด เครื่องนะครับกับ กะทิเราเลยนะครับ ครับตอนนี้กะทิเราก็เดือดแล้วก็ พริกแกงเราก็สุกนะครับ เราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ ครับเราได้เติมน้ำสะอาดลงไป2ถ้วยนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ เราก็จะรอให้เขาเดือดอีกรอบนึงนะครับ เมื่อเดือดได้ที่เราก็จะใส่ไก่นะครับ ไก่นี้ก็ครึ่งกิโลนะครับ เป็นไก่3สายพันธุ์นะครับ ถ้าให้ดีนะครับเป็นไก่บ้านนะครับ ก็จะอร่อยนะครับ ไก่บ้านนี้ก็ไก่3สายพันธุ์ก็คล้ายๆกันนะครับ นี่ครับก็เดือดแล้วนะครับ ไก่เนื้อไก่ที่เราใส่ลงไปก็สุกแล้วนะครับ จากนี้เราก็จะใส่ เป็น หยวกกล้วยเราลงไปเลยนะครับ ครับเราก็ใส่หยวกลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเอาใยออกนะครับ เพราะว่ากล้วยป่าของเราไม่มีใยนะครับ เขาจะไม่ติดกันนะครับ ง่ายมากใช่ไหมครับ แกง หยวกกล้วยใส่ไก่นะครับ นะครับเมื่อ น้ำแกงเราเดือดอีกรอบนึงเราก็ใส่เครื่องปรุงครับเราใส่น้ำปลา1ช้อนนะครับ แล้วแต่ครับใครชอบเค็มไม่เค็มยังไงนะครับ นะครับก็ปรุงรสไปนะครับเป็น ผงปรุงรสนะครับ เราก็จะดูนะครับว่า หยวกกล้วยเราสุกยังนะครับก็ไม่ยากครับเราก็ใช้ ตะหลิวนะครับ จิ้มที่ หยวกกล้วยแล้วครับถ้าเขานิ่มนะครับนี่ครับก็สุกแล้วนะครับนิ่มแบบนี้นะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ก็ตามด้วยใบกะเพรานะครับ ผมชอบกลิ่นของกะเพราครับผมก็ใส่เยอะนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ ทำการแกงไก่ใส่หยวกกล้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสีสันน่ารับประทานมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าใครคิดที่จะแกงไก่ใส่หยวกกล้วยนะครับแต่ของผมคือเป็นกล้วยป่าครับที่ รสชาติจะดีกว่ากล้วยบ้านเรานะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ